เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะท่านผู้ชมคะนั่นก็เป็นภาพของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะหลังจากที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมกระทรวงกลาโหมเป็นครั้งแรกในวันนี้ค่ะหลังจากที่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาเกือบ4 เดือนเต็มๆนะคะพร้อมกับข่าวคราวนะคะของความไม่ลงตัวในหลายๆเรื่องทั้งจากข้อเรียกร้องของคนเสื้อแดงให้มีการปลดตัวผู้บัญชาการทหารบกและรวมไปถึงการแก้ไขนะคะพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมปีพุทธศักราช 2551 และก็เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่กองทัพให้ความสำคัญมากที่สุดค่ะ
แก้พรบจัดระเบียบราชการกลาโหม ตามที่มีข่าวปรากฏว่า รัฐบาลนี้ไม่สามารถแก้ปัญหาการโยกย้ายข้าราชการโดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมได้เพราะมีพรบที่ออกในยุคของรัฐบาล สุรยุทธ์จุลานนท์ นั่นก็คือทำให้ฝ่ายการเมืองไม่สามารถที่จะไปโยกย้ายนะฮะในตำแหน่งต่างๆได้ ปัญหานี้มีผู้นำเสนอรวมทั้งแกนนำของเราก็ได้นำเสนอปัญหานี้ในที่นี้เราอยากจะพูดปัญหาหลักการก็คือพรบนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงอำนาจของระบอบอำมาตยาธิปไตย ที่ขัดขวางไม่ให้พรรคการเมืองหรือนักการเมืองสามารถที่จะมีอำนาจในการโยกย้ายข้าราชการทหารได้ นั่นก็คือตัดไม่ให้ กองทัพ ยึดโยงกับอำนาจประชาชน โดยหลักการถ้าประเทศนี้เป็นประเทศที่มีระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงพรบฉบับนี้เกิดขึ้นไม่ได้ หรือถ้ามีก็ต้องไม่ใช่อย่างนี้ นั่นก็คือในทุกองคาพยพจำเป็นจะต้องยึดโยงกับอำนาจของประชาชนเราจึงขอตั้งข้อสังเกตในปัญหาพรบจัดระเบียบราชการกลาโหมเพราะว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และรวมทั้งพรรคประชาธิปัตย์และพลพรรคของระบอบอำมาตย์ก็ดาหน้าออกมาปกป้องพรบฉบับนี้มันประหนึ่งว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นไม่ใช่พรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตย พรรคประชาธิปัตย์จึงแสดงตัวอย่างโจ่งแจ้งว่าไม่ปรารถนาที่จะให้พรรคการเมืองใดแม้แต่พรรคการเมืองของตนเองนั้นเข้าไปมีอำนาจเกี่ยวข้องกับการโยกย้ายข้าราชการทหารเพราะฉะนั้นครั้งนี้จึงเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นไม่ใช่พรรคการเมืองที่มุ่งประสงค์จะนำประเทศชาติไปสู่ระบอบประชาธิปไตยแต่ยังเป็นพรรคที่เป็นพรรคของแสดงตัวเป็นพรรคของอำมาตยาธิปไตยอย่างหนักแน่นและมั่นคงค่ะ
ชัดเจนนะฮะไม่ต้องอธิบายยาวเพราะว่าเคยอธิบายมาแล้วในบางข้อ ข้อที่ 1 ย้ายบัญชาการทหารบก ตั้งเตรียม10เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือโผทหารชัดไหมฮะ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการสลายกลุ่ม คนเสื้อแดงที่ออกมาชุมนุมมีคนเสียชีวิต91ศพ เสร็จแล้วนอกเหนือไปจากนั้นเรื่องเฮลิคอปเตอร์3ลำตก ถ้าไม่มีเหตุผลที่จะย้ายผบ.ทบ.มากเพียงพอแล้วก็น่าจะพอหาเหตุผลอื่นได้ตั้งเตรียม10รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือโผทหารย้ายทุกคนที่พลเอกประยุทธ์วางไว้ซึ่งอาจจะเป็นภัยคุกคามต่อรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ ชัดเจนนะฮะเคลียร์2ฮะ
ค่ะท่านผู้ชมคะกุญแจดอกสำคัญนะคะที่ทำให้ระยะห่างของรัฐบาลกับกองทัพนั้นลดน้อยลงค่ะก็คือการทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภาซึ่งถึงแม้ว่าจะถูกค่อนขอดนะคะจากฝ่ายคนเสื้อแดงว่าเป็นการซูเอียกับอำมาตย์ถึงขนาดต่อต้านนะคะแล้วก็ขู่ว่าจะเลิกให้การสนับสนุนรัฐบาลก็ตาม วันนี้นะคะในใจอึ้งภากรแกนนำขบวนการล้มเจ้าก็ถึงขนาดบอกเขาว่าถ้ารัฐบาลเลือกที่จะหันหลังให้กับคนเสื้อแดงและเลือกที่จะเอาใจอำมาตย์แทนที่จะเสนอนโยบายที่ครองใจพลเมืองจำนวนมากพอน้ำลงแล้วอำมาตย์จะรุกสู้โจมตีรัฐบาลอย่างหนักเพื่อสร้างรัฐบาลแห่งชาติภายใต้อำมาตย์ รัฐบาลต้องไม่สั่งให้คนเสื้อแดงนิ่งเฉยมันแปลว่ารัฐบาลต้องปลดพลเอกประยุทธ์และทหารมือเปื้อนเลือดอย่างเร่งด่วนเพื่อนำคนที่สั่งฆ่าประชาชนมาขึ้นศาลโดยมีการปฏิรูประบบศาลด้วย แต่จากภารกิจนะคะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกในการเข้ามาช่วยประคับประคองนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีฝ่าวิกฤตน้ำท่วมและหลายโอกาสที่ผู้บัญชาการเหล่าทัพไล่ลงไปจนถึงเจ้าหน้าที่ทหารที่เข้ามาช่วยรัฐบาลแก้ไขสถานการณ์น้ำท่วมตั้งแต่ต้นจนสถานการณ์กำลังจะคลี่คลายทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับกองทัพดูดีจนน่าเป็นห่วงค่ะดูดีจนน่าเป็นห่วงว่าด้วยรูปแบบของความคิดนะคะของอาจารย์ธิดาหม่อมหลวงณัฐกรและก็ในใจ ไม่ใช่การตัดสินใจเลือกนะคะของนายกรัฐมนตรีหรือว่าอาจจะรวมไปถึงพันตำรวจโททักษิณด้วยและก็ท้ายที่สุดนะคะวันที่นายกได้เข้ามาเยี่ยมกระทรวงกลาโหมท่ามกลางการต้อนรับโดยมีพลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมปลัดกระทรวงกลาโหมพร้อมกับผู้นำสามเหล่าทัพให้การต้อนรับในวันนี้เนี่ยนะคะเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นซึ่งก็ไม่ต่างไปจากการตัดสินใจของรัฐบาลนะคะในการที่จะเลือกก้าวเดินไปพร้อมๆกับกองทัพมากกว่าการจัดการในสิ่งที่ฝ่ายคนเสื้อแดงนั้นร้องขอแก่บังคับที่อาจจะสร้างความรู้สึกอึดอัดว่าต้องตอบสนองความต้องการของคนเสื้อแดงอย่างไม่รู้จักจบเพราะว่าเป้าหมายสุดท้ายนะคะที่ว่าด้วยเรื่องของการโค่นล้มอำมาตย์นั้นดูจะไกลเกินกว่าสิ่งที่รัฐบาลคิดและก็รู้ดีว่าอาจสร้างปัญหามากกว่าประโยชน์ นายกรัฐมนตรีเองก็เน้นย้ำนะคะว่ากองทัพและก็รัฐบาลมีภารกิจร่วมกันในการรักษาความมั่นคงการสร้างความปรองดองรวมไปถึงความร่วมมือกันในการปกป้องสถาบันและความเห็นตรงกันอีกด้วยที่จะน้อมนำเอาพระราชดำรัสมาใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานและก็ยังได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการร่วมกันประกอบไปด้วยกองทัพสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโดยจะลงพื้นที่สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาชนอีกด้วย และนอกจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ยังระบุอีกนะคะว่ารัฐบาลจะไม่เข้าไปแทรกแซงการทำงานของกองทัพเพียงแต่มอบนโยบายให้กับกองทัพไปปฏิบัติตามตราบใดที่เป็นการทำงานอยู่บนพื้นฐานของความให้เกียรติซึ่งกันและกันและความเข้าใจกันก็เชื่อว่าจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพส่วนประเด็นเรื่องของการแก้พรบกลาโหมในวันนี้ยังไม่มีการหารือกันเนื่องจากเพิ่งจะมาตรวจเยี่ยมกระทรวงกลาโหมเป็นครั้งแรกค่ะ
เราเองนะคะวันนี้เราตั้งคณะกรรมการนะคะในการที่ทำงานตรวจสอบแล้วก็ทั้งสองทางนะคะหนึ่งก็คือในเรื่องของการปกป้องสถาบันนั้นเราก็ต้องตรวจสอบและปกป้องไม่ให้ใครอ้างอิงถึงทางด้านของสถาบันในทางที่ไม่ถูกต้องนะคะซึ่งทางกองทัพก็มีหน่วยในการดูแลแล้วก็จะทำงานร่วมกับทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ทางด้านของ ICT นะคะขณะเดียวกันเราเองเราก็จะทำกิจกรรมในเรื่องของพื้นที่สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องด้วยนะคะซึ่งวันนี้เราอย่ามองกลุ่มนี้เป็นกลุ่มในเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงๆแล้ววันนี้ทุกคนนะคะมีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์นะคะและทุกคนก็มีความจงรักภักดีอยากจะเห็นประเทศชาตินั้นก้าวไปข้างหน้าค่ะ
ขณะที่ในวันนี้นะคะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินหน้าประชุมคณะกรรมการอำนวยการกำหนดนโยบายป้องกันและปราบปรามการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่ผิดกฎหมายหรือไม่เหมาะสมผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อวางมาตรการที่เด็ดขาดในการจัดการกับเว็บไซต์หมิ่นสถาบันซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าก็เกิดขึ้นมาภายหลังจากการรับประทานอาหารร่วมกันระหว่างร้อยตำรวจเอกเฉลิมกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยมีโซ่กลางก็คือพลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภาค่ะ
เลิกพูด ว่ามาจากต่างชาติแล้วแก้ไขไม่ได้ เมื่อมาจากต่างชาติได้ คุณไม่ส่งได้ไหม ก็ได้แล้วคุณส่งทำไม ไอ้พวกอุบาท พวกชาติชั่ว พวกเลวทราม ที่มีพฤติกรรมอย่างนี้ แต่ผมจะเน้นเรื่องการจับกุม ส่วนเนื้อหา จะไม่นำเสนอต่อสื่อมวลชนเพราะเป็นเรื่องไม่สมควร และไม่บังควร
จะมีการแก้ไขมาตรา 112 ไหมคะ
คนละเรื่อง นี่ ปรับเว็บไซต์ กระทบสถาบัน ไม่มีแก้ไขอะไรทั้งสิ้น จะแก้ไขความเลวร้าย ของไอ้พวกเจ้าของเว็บไซต์ ที่เห็นกับตัว เสียชาติเกิด ที่เกิดในแผ่นดินไทย แล้วยังมีความคิดชั่วช้า สนับสนุนคนต่างชาตินี่คือภารกิจ ที่ผมได้รับมอบหมาย
ขณะที่นะคะก็ยังมีการเน้นย้ำจากร้อยตำรวจเอกเฉลิมอีกด้วยค่ะว่าจะไม่มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งก็ย่อมรู้ดีนะคะว่านี่คือการปฏิเสธความต้องการของคนเสื้อแดงค่ะที่กำลังรุกไล่ในเรื่องนี้อย่างหนักอยู่ในตอนนี้
ก็คือเรื่องเว็บไซต์กระทบความมั่นคง และหมิ่นสถาบัน ตำรวจเขามีความชำนาญอยู่แล้ว ไม่ต้องวางกรอบทำงานทันที แต่ที่ผ่านมาเนี่ย แยกหน่วยกันทำ มันก็ไม่อิมแพค ผมมอบหมายท่านผบ.ตร.เป็นคนรับผิดชอบ ประสานกันหน่วยข้างเคียง ท่านนายกตั้งให้ผมเป็น ประธานคณะทำงาน เราจะทำงานอย่างจริงจังจริงใจ และหวังผลสำลิดของงาน เลิกพูด ว่ามาจากต่างชาติแล้วแก้ไขไม่ได้ เมื่อมาจากต่างชาติได้ คุณไม่ส่งได้ไหม ก็ได้แล้วคุณส่งทำไม ไอ้พวกอุบาท พวกชาติชั่ว พวกเลวทราม ที่มีพฤติกรรมอย่างนี้ แต่ผมจะเน้นเรื่องการจับกุม ส่วนเนื้อหา จะไม่นำเสนอต่อสื่อมวลชนเพราะ
ค่ะท่านผู้ชมครับบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะก็เรียกว่าเป็นบวกนะคะทั้งต่อรัฐบาลและก็กองทัพค่ะโดยเฉพาะกับประเทศชาติด้วยนะคะและก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นนะคะอย่างเป็นรูปธรรมเพียงแต่ว่ารัฐบาลโดยนางสาวยิ่งลักษณ์นั้นจะต้องรักษาระยะและก็ความแน่นอนณจุดนี้เอาไว้ให้ได้ค่ะเนื่องจากว่านะคะจะต้องถูกการท้าทายนะคะอย่างหนักเลยทีเดียวจากคนเสื้อแดงและก็เป้าหมายในการพาพันตำรวจโททักษิณกลับประเทศมาเป็นตัวบั่นทอนอีกด้วยค่ะ โดยนะคะนายสุรสิทธิ์เจียมวิจักรสสเชียงรายพรรคเพื่อไทยนั้นได้กล่าวเอาไว้ว่าหลังจากที่มีการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยนิติบัญญัติตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาคมพรรคจะมีการเคลื่อนไหวในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญการออกกฎหมายนิรโทษกรรมและการแก้พรบกลาโหมปีพุทธศักราช 2551 อย่างแน่นอนเพราะถึงเวลาแล้วที่พรรคต้องขับเคลื่อนในเรื่องนี้อย่างจริงจังโดยจะต้องค่อยๆทำไปทีละอย่างแต่ต้องทำให้เสร็จไม่เพียงเท่านั้นค่ะนายสุรสิทธิ์ถึงขนาดใช้คำพูดที่รุนแรงกับกองทัพนะคะว่าพรบกลาโหมทำลายระบบบริหารราชการแผ่นดินและการแต่งตั้งโยกย้ายการตั้งให้มีบอร์ดกลาโหมควบคุมการแต่งตั้งโยกย้ายโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นแค่หัวหลักหัวต่อไม่มีอำนาจเป็นการเปิดช่องให้บิ๊กทหารสืบทอดอำนาจจากรุ่นต่อรุ่นส่งผลให้เกิดระบบสืบทอดทายาทในกองทัพแล้วก็เกิดเป็นมาเฟียแบบรุ่นต่อรุ่นเช่นเดียวกันและนี่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของอุปสรรคในการสานสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับกองทัพนะคะที่เกิดขึ้นมาจากสสของพรรคเพื่อไทยเองที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นจะต้องจัดการให้อยู่ในร่องในรอยหากยังเชื่อว่าเป้าหมายของกองทัพและรัฐบาลนั้นคือสิ่งเดียวกัน การหยิบเอาประเด็นนะคะนิรโทษกรรมและก็รวมไปถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญและนะคะพระราชบัญญัติจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมปีพุทธศักราช 2551 ไม่ต่างไปจากการจุดชนวนในเรื่องของความเห็นต่างระหว่างกองทัพกับรัฐบาลค่ะโดยมีกลุ่มคนเสื้อแดงที่จดจ่ออยู่กับเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดและก็มีความสุ่มเสี่ยงนะคะที่จะนำพาสถานการณ์ของประเทศนั้นให้เข้าไปสู่โหมดการเผชิญหน้าซึ่งนายกรัฐมนตรีเองจะต้องใคร่ครวญและพิจารณาให้ดีค่ะโดยเฉพาะนะคะกับภายใต้บรรยากาศที่กำลังเป็นอยู่อย่างราบรื่นแบบในขณะนี้ค่ะช่วงนี้พักกันอีกสักครู่หนึ่งค่ะ